ถึงเวลานอนหรือยังคะเด็กๆ ยังใช่ไหมคะ ใกล้ถึงเวลานอนเบลแล้วค่ะทุกคนลาก่อนค่ะ เราเล่นเราเล่น อยู่ด้วยกันก่อนอยู่ด้วยกันก่อน วันนี้ดีใจมากๆนะคะ ที่ได้เจอทุกคนในวันสิ้นปีนะคะ โห คือต้องบอกว่าตอนนี้คือมันเป็นเคยได้ยินมีมใน TikTok ไหมคะที่แบบว่ามีความสุขจนล้นออกปาก นอนตะแคงยังไม่ได้เลย มันจะไหลออกทางหู เพราะว่าเบลติ่งชินจังมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วตอนนี้คือเบลเล่นบนเวทีที่รายล้อมไปด้วยชินจัง and Friends นะคะ ขอเสียงให้กับชินจังหน่อยได้ไหมคะ โอเค โอเค อาจจะไม่อินเหมือนหนูนะคะ ไม่เป็นไรเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้ดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคนในวันนี้นะคะ แล้วก็เอาเป็นว่าวันนี้ถ้าเบลเตรียมเพลงไหนมา เบลเชื่อว่าน่าจะเป็นเพลงที่ใครหลายๆคนในนี้น่าจะร้องกันได้นะ แล้วก็อยากให้ทุกคนช่วยกันร้องนะคะ สำหรับเพลงต่อไปนี้ ใกล้จะถึงสิ้นปีแล้วไม่อีกกี่ชั่วโมงข้างหน้านี้นะคะ ไหนใครยังโสดอยู่บ้างคะ ขอดูมือหน่อยได้ไหม โอเค ที่จริงแล้ววันนี้ไม่อยากให้ใคร มีมวลที่ไม่ดีหรือว่าเศร้าเลยนะ แต่เบลเชื่อว่าใน ปีนี้หลายๆคนน่าจะเคยผ่านประสบการณ์ความรักทั้งดีแล้วก็ไม่ดีมานะคะ ในปีนี้ใครอกหักบ้างคะ แอบยกเบาๆได้ไหม โอเค เชื่อว่าไม่ว่าจะปีนี้หรือปีไหนทุกคนอยากจะมีความรักที่ดี แล้วก็อยากจะสมหวังในความรักกันทั้งนั้นนะคะ แล้วก็สำหรับเพลงนี้เป็นเพลงเศร้าที่เบลมักจะเปิดฟังตอนอาบน้ำนะคะ แล้วก็ ฝักบัวอยู่บนหัวแล้วก็ร้องไห้นะคะ เพราะฉะนั้นเบลคิดว่าน่าจะเป็นเพลงเศร้าที่ใครหลายๆคนน่าจะอินแล้วก็ร้องตามกันได้ ใครเคยเจอประสบการณ์ความรักแบบนี้ ช่วยเบลร้องแบบสุดเสียงเลยนะ นะ แล้วเธอจะกลับมาทำไม เธอมาเพื่อบอกลา กลับมาเพื่อตอกย้ำว่าฉันไม่ใช่ กลับมาทำให้คิดถึงสุดหัวใจ โปรดเธอช่วยกลับไป ถ้าไม่ได้รักกันเหมือนเดิม ได้ยินว่าเธอกำลังเริ่มใหม่ แล้ววันนี้เธอทำไม ถึงกลับมาหากัน มาทำให้รู้สึกว่าสำคัญ ให้เราเกิดความสัมพันธ์ พอฉันเริ่มคิดไกลก็กลับไปหาเขา กว่าจะลืมเธอมันยากรู้ไหม แล้วเธอจะกลับมาทำไม เธอ มาเพื่อบอกลา กลับมาเพื่อตอกย้ำว่าฉันไม่ใช่ กลับมาทำให้คิดถึงสุดหัวใจ โปรดเธอช่วยกลับไป ถ้าไม่ได้รักกันเหมือนเดิม Just say goodbye and leave it all behind เรื่องราวดีๆมากมายของเรา If you walk out, please don't turn back around ให้เหลือเพียงความว่างเปล่าและหยดน้ำตา ความทรงจำที่ฉันเก็บ ฉันเก็บ ย้อนกลับมาทำลายให้ใจของฉันเจ็บ ฉันเจ็บ พยายามจะลืมภาพเธอตลอด คำที่เธอเคยบอก ตอนที่เราเคยกอด oh, oh เธอต้องการแค่สัมผัส สัมผัส แต่เธอไม่เคยคิดว่าเรานั้นสำคัญ สำคัญ ทำได้เพียงจดจำเพื่อลืมมันไป ทิ้งไว้เพียงในใจ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ ซ้ำซ้ำแล้วเธอจะกลับมาทำไม เธอมาเพื่อบอกลา กลับมาเพื่อตอกย้ำว่าฉันไม่ใช่ กลับมาทำให้คิดถึงสุดหัวใจ โปรดเธอช่วยกลับไป ถ้าไม่ได้รักกันเหมือนเดิม ฉันเจ็บ ฉันเจ็บ พยายามจะลืมภาพเธอตลอด คำที่เธอเคยบอก ตอนที่เราเคยกอด oh, oh กลับมาทำให้คิดถึงสุดหัวใจ โปรดเธอช่วยกลับไป ถ้าไม่ได้รักกันเหมือนเดิม ขอเสียงดังๆให้กับแฟนเก่าหนึ่งทีได้ไหมคะ โอเค ลืมไปว่า Target Family โอเคค่ะ ขอโทษค่ะทุกคน แต่ว่าวันนี้เบลเชื่อว่าทุกคนน่าจะมี